อ้วนตุ๊บ เอ้ย มีครับพี่น้อง หนึ่ง สองครับ โอ้ สองครับ โอ้ โอ้ สองแต้มครับพี่น้อง โอ้ ตุ้มแพรวพาเพลิน สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาหาอยู่หากินครับ ใส่ลอบกบ ช่วงนี้น้ำกำลังขอดกำลังแห้ง เป็นบวกเป็นแอ่ง เฮ็ดให้พื้นที่หาอยู่หากินมันแคบลง ดึงดูดให้กบมาหาอยู่หากิน ให้กบมาหาแหล่งน้ำครับ นี่ครับ เป็นบวกเป็นแอ่ง ลมหนาวเริ่มมา น้ำก็เริ่มแห้งเริ่มขอดครับ เหมาะเลย กบก็เข้ารอบดีครับ ช่วงนี้ มาหากิน มาหาปลาค่อน หน้าทุ่งนี้ตั้งกี้เพิ่นก็ปลูกอ้อยแหละครับ ปลูกอ้อยบัดปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะ เพิ่นปลูกบักแตงไทยกับบักถั่ว เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อย มันก็เลยเป็นนาเหี้ย มันจะมีพื้นที่จั่งซี้แหละครับ เหมาะสำหรับใส่ลอบไว้ เป็นบวกเป็นแอ่ง หลังแรกผมก็ว่าจะใส่ไว้นี่แหละครับ ลุ้นเบิ่งนำกัน จะหมานบ่ครับ หาลกเอาหญ้านำข้างๆนี่แหละครับ มาปิดมาโปกไว้ อำพรางไว้จักหน่อยให้กบบ่ตื่น แต่ว่าก็บ่ต้องปิดหลายจนมิดชิดนะครับ ปิดพอเป็นคือกันกับป่าหญ้าจักหน่อย ใส่ไม้เสียบไว้จักอันครับ บ่ต้องเสียบหลายก็ได้ครับ พอให้กบเข้าไปลอบบ่ปิ้นเนาะ เขาดิ้นเขาก็บ่สามารถเฮ็ดให้ลอบปิ้นได้ครับ มันก็จะตึงๆไว้จั่งซี้แหละครับ เฮ็ดทางเขาเป็นแปนไว้ คันมีแต้มมีโตบ่มีผิดหวังครับ เข้าแน่นอน เหยื่อเฮาครับ ปลาเนาะ ปลาเอามาสับ ปลาขาวปลาตะเพียนปลาอิหยังก็ได้ครับ สับแบบสดๆบ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่หยังครับ ให้มันมีกลิ่นคาว กบมัก พวกไส้พวกพุงพวกเกล็ดนี่ได้เบิดครับ ว่าจะขึ้นไปหาใส่ทั้งโคกน้ำก็บ่มีครับ เลยได้กลับลงมาไร่มานาคือเก่า ใส่นำไร่นำนาก็มีคือกันนะครับกบ ขออนุญาตเล็งใส่ก่อนครับ มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นเบิ่งนำกัน พันเที่ยหมาน พันเที่ยได้กบไปอยู่ไปกินครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ลุ้นลอบนำกัน ยามหลังนี้แล้วก็จะพาลงไปยามอยู่ไฮ่นาครับ ได้ใส่อยู่เทิงนี่หลังเดียว บ่มีดิ้น มีแต่ปูครับ บ่มีหยังเลย มีหยังบ่ครับ คือบ่ติง มีแต่ปู อย่าเห็นปูละ โอ้ มีแต่ปูครับ หลังที่สอง สี่ห้าตัว เฮ้ย เฮ้ย มันงูครับ งูออกเมื่อกี้นั่น เฮ้ย มีกบครับ งูสิเข้าไปกินกบบ่ โอ้ แต้มงามครับ ปูนะพี่น้อง ป๊าด ปูก็มี อ้วนตุ๊บ ตัวเดียว เอ้า มันๆ ครับ แต้มแรก หลังที่สาม หนึ่งแต้ม อู้เขาออกบ่ได้ ยังไงเลย ไม้นี่เป็นตะมีกบเป็นตะมีกบครับ น้ำกำลังสิขอนสิแห้ง ลุ้นเบิ่งดูล่ะ มีหยังบ่ครับ เอ้ยมีครับพี่น้อง หนึ่ง สองครับ สองแต้ม สวยงามสวยงาม นะครับอู้กบไหม นี่ตัวงาม สามแล้วครับสามแล้ว รอบสี่หลัง หลังหนึงเอาไว้บ้านแล้ว น้ำแห้งนี้จากรอบครับ มีหยังบ่ คือบ่จริง โอ้ ปลาคอก็มี <laughs> โอ้ย ปลาคอครับกบตัวหนึ่งครับปลาคอ โอ้ปลาคอก็เขารอบ เขามากินปลาคือเด็กบุครับ <laughs> ถือปลาคอเสีย โอ้แน่นอนอีหลี อ้วนตุบเลย แต้มหนึ่งครับหลังนี้ อ้วนตุ๊บ คันแม่นเอาไปขายนี่น้ำหนักกำลังได้เลยครับ กินเหยื่อหลายๆจั่งซี้ น้ำน้อยๆจั่งซี้ อากาศเย็นๆยามมื้อเช้า เดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดหลุมโจรครับ ดักปลา มีหยังบ่ครับหลังนี้ เฮ้ย มีอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ หนึ่ง อ่า แต้มหนึ่งครับ กะปูตัวหนึ่ง หลังนี้เป็นจั่งใดครับ นี่คือทุ่งหญ้าติ่งล้มลงมาอยู่ครับ เห็นบ่ อือ บ่มีหยัง หลังนี้กบบ่เข้า ย้อนแสงจักหน่อยครับ สวนพระอาทิตย์ มีหยังบ่หลังนี่ โอ้ น้ำเกือบแห้งครับ โอ้ สองครับ โอ้ สองแต้มครับพี่น้อง หืม สวยงาม น้ำขอดๆแห้งๆสิบ่ผิดหวังครับ กบมาหาอยู่หากิน ปลาค่อน ได้กินเหยื่อเฮาก็เข้ารอบจ้อย พู้นน่ะ น่าจะเข้าอีกอยู่เดะคันมี เพราะว่าเหยื่อยังหลายอยู่ครับ แต่ว่าได้สองแต้ม สองแต้มก็เอาละ มีหยังบ่ครับหลังนี่ เฮ้ย เฮ้ย ลอบจริงๆครับ โอ้ <laughs> งูป่า วันกบลอบจริงๆ งูป่า <laughs> เขี้ยวออกครับ มีหยังบ่หลังนี่ ซุ่มมุกมุกมุก อ้าวงูอีกแล้วครับ งูป่าอีกแล้ว งูป่ากับปูสามตัว เหลือห้าหลังครับ เดี๋ยวเห็นงูยามใดผมก็ขนคิงลุกยามนั้น นึกถึงยามไปเมาซาครับ ค้ำไปค้ำไปไปพ้อเกล็ดซากดากเว้ย หลังนี้คือเงียบๆบ่มีหยังเลยครับ อืมปูก็บ่มี หอยก็บ่มี สองหลังสุดท้ายครับ เฮ้ย น้ำกระเพียกกระเพียกอยู่ หางบ่รู้แม่นกบคือแม่นปูครับ โอ้สองแต้มครับพี่น้อง โอ้ ยอดเลยครับ ปูตัวหนึ่งกบสองตัว โอ้หมายงามๆอยู่สิบ่มีผิดหวังครับนี่ น้ำแห้งน้ำขอดน้ำทุ่งไร่ทุ่งนา กบมักไปหาอยู่หากิน ปูเริ่มขุดหูเริ่มเข้าง่ายแล้วครับ คันแม่นใส่เบ็ดกบไว้จักสองหลังนี่ก็จะติดเลี้ยงหลังเลยนี่ หลังสุดท้ายท้ายสุด มีจักแต้มบ่ครับ โอ้ ปูปีนอยู่ทั้งรอบพุ่น บ่ต่ำรอบปุกปักปุกปักเลย ทรงสิมีแต่ปู ปูครับ ผลงานเฮาครับ ผมนับเบิ่งแล้วได้เก้าโตสิบกับปลาคอ โอ้ เบิ่งครับกบ กบไร่กบนา โตดำปื้อๆ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ ผัดอ่อมแกงต้ม ว่ากันไป ไป เฮ็ดเมนูกินครับ มันมันมัน รอบสิบสามหลัง ได้กบเก้าโตปลาตัวหนึ่ง ปรุงเรียบร้อยแล้วใส่ใบบักขามลงไปเลยครับ ใบบักขามจั่งจะเปื่อย รสชาติส้มส้มจั่งจะเข้าไปในต้มกบของเรา คันเราใส่ทีหลังมันจะบ่ค่อยส้มครับ ใส่ไปเลย เมนูง่ายๆ คิดอยากกินต้มซดน้ำร้อนร้อนจ้ำแจ่ว โอ้ คือจะแซ่บ มาครับมากินข้าวแลงนำกัน
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า ซดน้ำร้อนร้อน
ต้มกบครับ ต้มส้มใส่ใบมะขาม แจ่วบักพริกผง
อืม
ง่ายๆครับ
แซ่บ
คิดอยากแบบนี้เนาะ บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่มีตำเพราะว่าเรามีแจ่วแล้ว ซดน้ำเข้าไปโอ้ เข้ากันปานหยัง มันยุ่ยๆครับกบก็ได้ อีกจักหน่อยก็จะเริ่มหายากแล้วครับ น้ำก็เริ่มขอดเริ่มแห้ง คันแม่นบ่มีน้ำกบเขาก็จะหาลงห้วย ห้วยอยู่ใกล้ใกล้แถวนี้เขาก็จะลงไปหาห้วยครับ คันบ่ลงห้วยก็ลงทาม คันบ่ลงทามก็อยู่นำสระนี่แหละครับ ที่แน่เขาก็ลงทามเนาะครับเนาะ ไปหาพื้นที่ต่ำ หลายๆท่านยังบ่เข้าใจคำว่าทามคือหยัง ก็คือนาต่ำเนาะครับ หม้องที่ผมอยู่นี่มันเป็นนาโคกครับ เวลากบเขาไข่ช่วงต้นฤดูฝนเขาจะไข่เทิงโคกเนาะครับเนาะ บัดทีนี้น้ำขอดน้ำแห้งนำโคกเขาก็ลงทาม เราก็นำไปใส่เอาอยู่นำทามพู้นล่ะ คันบ่ไปหาใส่นำสระใส่นำห้วย ปีนี้ถือว่าหมานเติบอยู่ครับ ทุกปีทุกปีเราไปใส่เบ็ดหรือว่าไปใส่ลอบ จะได้อยู่ประมาณสี่ซาห้าโตนี่เนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
อ่า ปีนี้กบหลายเป็นพิเศษ อีกอย่างหนึ่งทางบ้านผมบ่นิยมกินฮวกเนาะครับ เราบ่กินฮวกเราก็เฮ็ดให้เขาเจริญเติบโต เฮ็ดให้เขาเป็นกบได้ ยามนั้นยามเขาใหญ่ขึ้นมาเราก็จะได้อยู่ได้กินจั่งซี้ล่ะครับ หลายหลายพื้นที่ถามผมเข้ามาว่าเหยื่อแบบนี้ผมไปใส่ลองเบิ่งแล้วเป็นหยังคือบ่กิน ผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่แน่คันมีกบนี่เข้าแน่นอน มันอาจจะบ่มีกบซะมากกว่ามันเลยเลยบ่เข้านะครับ คันบ่ปลาสับก็ปลาเข็ง ลองไปใส่เบิ่งครับ มีส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังมากมายเหยื่อตุ้มกบ นอกเสียจากใส่กะปินำเท่านั้นล่ะ ขาตัวเนียนๆครับ นี่ สดลงไปบัดนี้ ลงคอจวดๆ อื้อหือ ลองคักลองเนี่ย
แซ่บเนาะ
อืม
ทั้งแซ่บทั้งนัว
ลองแบบว่า ฮ้อนลงไปฮอดข้างล่างพุ่นแหม
ฮ้อนท้องฮ้อนท้อง
อืม
ฮอดข้างล่าง
แบบว่าลวกใส่ลงไปเลยนะแหม สดฮ้อนๆเนาะ
ออกจากหม้อใหม่ๆก็ประมาณนี้
อืม จ้ำแจ่วครับ อืม แม่หยังลูก แม่อยากขึ้นมา แม่อยากกินกบบ่ อืม แซ่บครับ ส่ำนี้ล่ะครับ เมนูกินแลง คันเฮ็ดหลายกว่านี้ก็กินบ่เบิด
แม่น
อืม มันสองคน เฮาคิดอยากอันใดเฮาก็กินอันนั้นแหละครับ ตอนนี้ก็ได้สองหม้อ บ่แม่นสองหม้อ สองถ้วยแล้ว รอบดึกอยากอีกก็กิน คันรอบดึกบ่กินก็กินมื้อเช้าพู้นล่ะครับ อืม น้องแพรวขาตุ้ย
อืม
พู้นเนาะ
เนื้อแน่นดีคัก
มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า